ว้าว แอปเปิลทอง โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม มูฟวี่ สิบสาม Channel เหมือนเดิมเลย อ่า เห็นครั้งแรกจำหน้าได้เลยใช่ไหมครับ มูฟวี่พาเพลินนั่นเอง แต่ผมเปลี่ยนช่องนะครับ ทุกคนเสียงรถอาจจะดังนิดนึงนะ ก็ขออภัยด้วย
โอ้โฮ ให้ยายนันดูสวยมาก แต่ว่า แปดร้อย บาท เขาฤาษี โอ้
โอเคนะครับ
ดูดิพี่เน่ง แปดร้อย แพง
วันนี้เราจะมาไปนครนายกกันแหละ
ครับ
แต่
ดูบัว
เรามาซื้อต้นไม้กันก่อน
ค่ะ เออ แล้วแม่กลับไปข้างหน้าทำยังไงอะคะลูก
ผมไม่รู้นะอันนี้
เอ้ยสวยจังเลย เบญจมาศ
โอเคนะครับ อ่า วันนี้ก็จะไปตั้งแต่ตีห้านะคะ นี่กี่โมงแล้วยังไม่รู้